จากโรงเรียนฝึกหัดครูสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี หนึ่งร้อย ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านอย่างภาคภูมิในนามคนของพระราชา จากโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรมมณฑลอุดร ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ซึ่งเป็นแหล่งประสาทวิชาความรู้หลักในดินแดนอีสานเหนือ ด้วยเขตพื้นที่รับผิดชอบขนาดใหญ่ และมีนักศึกษาจำนวนมาก ทำให้มีการขยายพื้นที่บริการ ศูนย์การศึกษาบึงกาฬและสามพร้าวในระยะต่อมา ในวาระการก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่สองของมหาวิทยาลัย นอกจากพันธกิจการผลิตบัณฑิตที่มีความเป็นเลิศด้านวิชาการแล้ว มหาวิทยาลัยได้ตระหนักถึงการพัฒนาด้านจิตใจของบัณฑิตให้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ และด้วยบริบทพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ถือได้ว่ามีความเจริญงอกงามด้านพระพุทธศาสนา มีครูอาจารย์ในสายกรรมฐานที่พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศให้การเคารพนับถือจำนวนมาก จนกล่าวได้ว่าเป็นเมืองแห่งธรรมะ ดังนั้น หากมีการจัดพื้นที่ภายในมหาวิทยาลัยสำหรับประกอบกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนาขึ้น จะเป็นส่วนหนุนเสริมการพัฒนาจิตใจของนักศึกษา บุคลากรของมหาวิทยาลัย ตลอดจนคนในพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรม จากข้างต้น มหาวิทยาลัยจึงได้มอบหมายให้คณาจารย์ด้านศิลปกรรมและด้านการออกแบบ ศึกษาค้นคว้าข้อมูลทางด้านวิชาการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและงานด้านพุทธศิลป์ เพื่อนำไปสู่การออกแบบจัดสร้างพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตน บ่งบอกถึงรากวัฒนธรรมที่สืบต่อจากอดีต และจากการศึกษา รูปแบบศิลปกรรมมีความโดดเด่น มีชื่อเสียง และงดงามในกลุ่มศิลปกรรมล้านช้าง อาทิ พระไสยวัดโพชัย หลวงพ่อองค์ตื้อ วัดศรีชมพูองค์ตื้อ จังหวัดหนองคาย พระแสนวัดหงส์ และพระเสริมกรุงเทพมหานคร จึงออกแบบให้พุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีพระเกศมาลารัศมีเปลว บนอุษณีสะและพระศกขมวดเป็นก้นหอย พระพักตร์แบบล้านช้าง ชายสังฆาติตัดตรง พระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำบนพระชานุ นิ้วพระหัตถ์เสมอสี่นิ้ว นิ้วพระหัตถ์ชี้ลงพื้นธรณี นอกจากนั้นยังได้นำลักษณะทรงฐานชุกชีจากพระประธานที่วัดจันทราราม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ที่มีขนาดใหญ่ ประดับด้วยบัวปลายงอน ซ้อนด้วยบัวคว่ำ บัวหงาย คั่นด้วยลวดบัว มาเป็นส่วนประกอบหนึ่งขององค์พระพุทธรูป เกิดมิติมุมมองโดยรวมองค์พระที่มีความสง่างามยิ่ง นามว่า พระพุทธศตวรรษ ราชภัฏอุดรธานี หอพระพุทธศตวรรษราชภัฏอุดรธานี ออกแบบโดยกลุ่มคณาจารย์ทางด้านสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมของมหาวิทยาลัย โดยได้รับแรงบันดาลใจจากพระอุโบสถวัดเชียงทอง เมืองหลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งถือเป็นอัญมณีแห่งศิลปกรรมล้านช้าง สร้างสรรค์ให้มีความร่วมสมัย แต่ยังคงไว้ซึ่งสัดส่วนอันงดงามทางสถาปัตยกรรม เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร หลังคาทรงสามเหลี่ยม ลดหลั่นซ้อนชั้นลงต่ำ คลุมอาคารสมมาตรสองข้าง มุงด้วยกระเบื้องเซรามิก มีมุกหน้าหลังลดระดับจากอาคารหลัก เปิดผนังโล่งอย่างศาลา หรือหอแจกในภาคอีสานเพื่อการระบายอากาศที่ดี มีระเบียงทางเดินขนาดกว้าง แปด เมตรโดยรอบศาลา สนองตอบประโยชน์ใช้สอยอเนกประสงค์ ซึ่งศาลานี้จะถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีสำหรับนักศึกษา บุคลากรภายในมหาวิทยาลัย เป็นพื้นที่การฝึกปฏิบัติยกระดับสมาธิและจิตใจ ตลอดจนการจัดกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้เจริญงอกงามในดินแดนอีสาน สืบไป